สวัสดีค่ะ พบกับช่อง katin channel นะคะ วันนี้เรามีภาพธรรมชาติมาฝากอีกแล้วค่ะ มีโอกาสได้เจอฝูงควายฝูงใหญ่ยืนอยู่กลางทุ่งนานะคะ อดไม่ได้ที่จะเอาภาพธรรมชาติมาฝากพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube กันนะคะ เสียงลมอาจจะดังหน่อยนะคะ ได้เจอฝูงควายยืนอยู่ท้องทุ่งนาฝูงใหญ่มาก เหมือนควายป่าไม่มีเจ้าของเลยนะคะ เขาจะเลี้ยงแบบไร่ทุ่ง ไม่มีการสนสะพาย ไม่มีการล่ามเลยนะคะ ปล่อยให้ควายยืนแบบอิสระเสรีภาพมาก เป็นภาพบรรยากาศ ควายยืนอยู่กลางท้องทุ่งนานะคะ ของจังหวัดอุทัยธานี อุทัยธานีก็จะขึ้นชื่อเรื่องควายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นควายพ่อพันธุ์ ควายสวยงามนะคะ อดไม่ได้ที่จะเอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube กันนะคะ ขออนุญาตเจ้าของควายนะคะ เอามาให้พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ได้รับชมกันนะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง katin channel ขอเป็นกำลังใจด้วยค่ะ คลิปวิดีโอนี้ขอสวัสดีนะคะ